บทสาธยาย เรื่อง มรรคาแห่งโพธิญาณบารมีสามสิบทัศ ตอนที่แปด สัจจะบารมี ความจริงใจอันเป็นรากฐานแห่งโลก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้ว เราได้ประจักษ์ในพลังแห่งขันติบารมี อันเป็นเกราะคุ้มครองใจ ในวาระนี้เราจะมาศึกษาถึงบารมีข้อที่เจ็ด ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ค้ำจุนโลกและสังคมมนุษย์เอาไว้ เป็นรากฐานแห่งความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือทั้งปวง บารมีนั้นคือ สัจจะบารมี คำว่าสัจจะ หมายถึงความจริง ความซื่อตรง ความจริงใจ สัจจะบารมี จึงหมายถึงการสั่งสมคุณงามความดี ด้วยการตั้งมั่นอยู่ในความสัตย์ความจริงอย่างไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเป็นความจริงต่อคำพูด ความจริงต่อหน้าที่ และความจริงต่อคุณธรรม มีพระพุทธพจน์บทหนึ่งตรัสไว้ว่า สัจเจนกิตติงปปโปติ คนจะได้เกียรติด้วยสัจจะ และอีกบทหนึ่งตรัสว่า สัจจะเป็นวาจาที่ไม่ตาย นี่คือการยืนยันว่า ความสัตย์นั้นคือคุณธรรมอันเป็นอมตะ ที่ทำให้บุคคลผู้ทรงไว้ซึ่งสัจจะนั้นเป็นที่เคารพเชื่อถือ ทั้งในหมู่มนุษย์และเทวดา หากปราศจากสัจจะแล้ว คุณธรรมข้ออื่นๆ ก็ย่อมคลอนแคลน ทานที่ให้โดยไม่มีสัจจะ ก็อาจเป็นเพียงการให้เพื่อหวังผลอย่างอื่น ศีลที่รักษาโดยไม่มีสัจจะ ก็อาจเป็นเพียงการรักษาแต่เพียงภายนอก เพื่อหลอกลวงผู้อื่น สัจจะจึงเป็นดั่งแกนกลาง ที่ร้อยรัดคุณธรรมทั้งปวงไว้ด้วยกัน ทำให้การบำเพ็ญบารมีนั้นมีความหนักแน่นและจริงแท้ การบำเพ็ญสัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น คือการเห็นคุณค่าของความสัตย์ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลก สามารถจำแนกออกได้เป็นสามระดับ ดังนี้ ระดับที่หนึ่ง สัจจะบารมี การรักษาสัจจะยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ คือการตั้งมั่นในคำพูดและการกระทำที่สุจริต ไม่ยอมพูดเท็จหรือบิดพลิ้ว แม้จะต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติหรือตำแหน่งหน้าที่ก็ตาม ระดับที่สอง สัจจะอุปบารมี การรักษาสัจจะยิ่งกว่าอวัยวะ คือความเด็ดเดี่ยวที่จะรักษาวาจาสัตย์ แม้การกระทำนั้นจะเป็นเหตุให้ต้องสูญเสียอวัยวะของตนเองก็ตาม ระดับที่สาม สัจจะปรมัตถบารมี การรักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต นี่คือการบำเพ็ญสัจจะบารมีขั้นสูงสุด ที่แสดงให้เห็นว่า สำหรับพระโพธิสัตว์แล้ว การตายทั้งที่ยังรักษาสัจจะไว้ได้ ย่อมประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่อย่างผู้ไร้สัจจะ พระชาติที่แสดงถึงบารมีขั้นสูงสุดนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดคือ มหาสุตตโสมชาดก ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตตโสม ในยุคเดียวกันนั้น มีพระราชันผู้กลายเป็นทาสของเนื้อมนุษย์ นามว่าพญาโปลิศาส พญาโปลิศาสได้ออกไล่จับกษัตริย์จากแคว้นต่างๆมาหนึ่งร้อยพระองค์ เพื่อเตรียมทำพิธีบูชายัญ ขาดเพียงกษัตริย์อีกพระองค์เดียวเท่านั้น วันหนึ่ง พระเจ้าสุตตโสมได้เสด็จประพาสอุทยาน พญาโปลิศาสจึงได้เข้าจู่โจมและจับพระองค์ไปเป็นกษัตริย์องค์ที่หนึ่งร้อยเอ็ด ในขณะที่ถูกแบกขึ้นบ่าไป พระเจ้าสุตตโสมกลับมิได้ทรงร่ำไห้คร่ำครวญ แต่ทรงระลึกขึ้นได้ว่า พระองค์ได้ทรงให้สัจจะสัญญาไว้กับนันทมานพพราหมณ์ว่า จะทรงสดับพระคาถาสี่บทจากเขา พระองค์จึงได้ตรัสกับพญาโปลิศาสว่า ดูก่อนสหาย เราได้ให้สัจจะไว้กับพราหมณ์ผู้หนึ่ง ขอท่านโปรดปล่อยเรากลับไปเพื่อรักษาสัจจะนั้นก่อน เมื่อเราได้ฟังธรรมและให้รางวัลแก่พราหมณ์แล้ว เราขอปฏิญาณว่าจะกลับมาให้ท่านฆ่าโดยแน่นอน พญาโปลิศาสหัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่า ใครไหนเล่าที่หลุดพ้นจากเงื้อมือแห่งความตายแล้ว จะโง่เขลากลับมาตายอีก แต่พระเจ้าสุตตโสมได้ทรงยืนยันด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นถึงความสำคัญของสัจจะ พญาโปลิศาสผู้ไม่เคยเห็นบุคคลเช่นนี้มาก่อน จึงเกิดความประหลาดใจ และยอมปล่อยพระองค์ไปเพื่อทดลองดู พระเจ้าสุตตโสมเสด็จกลับพระนคร ทรงสดับพระคาถาจากนันทมานพ พระราชทานทรัพย์แก่เขา แล้วทรงอำลาพระมเหสีและพระโอรส จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไปหาพญาโปลิศาสแต่เพียงพระองค์เดียวตามสัจจวาจาที่ได้ลั่นไว้ เมื่อพญาโปลิศาจเห็นพระเจ้าสุตตโสมเสด็จกลับมาจริงๆ ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจอย่างที่สุด จิตใจที่หยาบกระด้างถึงกับสั่นสะเทือน เขาตระหนักในทันทีว่า พลังแห่งสัจจะของคุณธรรมนั้นยิ่งใหญ่กว่าพลังของอาวุธของตนเองเสียอีก ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะปรมัตถบารมีในครั้งนั้น พระเจ้าสุตตโสมจึงได้ทรงแสดงธรรมโปรดพญาโปลิศาจจนกลับใจเลิกกินเนื้อมนุษย์ และปล่อยกษัตริย์ทั้งหนึ่งร้อยพระองค์ให้เป็นอิสระ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายในครั้งนี้คือ หนึ่ง สัจจะคือวาจาที่ไม่ตาย นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด แม้ร่างกายของพระเจ้าสุตตโสมจะเกือบต้องตาย แต่วาจาสัตย์ของพระองค์กลับเป็นอมตะ เกียรติคุณแห่งการรักษาสัจจะนั้นได้จารึกอยู่ในโลก และเป็นอานุภาพที่สามารถชนะใจแม้แต่บุคคลที่ชั่วร้ายที่สุดได้ สังคมจะดำรงอยู่ได้เพราะความไว้วางใจ ซึ่งเกิดจากสัจจะเป็นพื้นฐาน สอง การรักษาสัจจะคือการบูชาคุณธรรมสูงสุด การกระทำของพระเจ้าสุตตโสมคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ชีวิตที่ปราศจากสัจจะก็คือชีวิตที่ตายแล้ว คุณค่าของความเป็นมนุษย์และอริยชนนั้น อยู่ที่การยึดมั่นในคุณธรรม ไม่ใช่ยึดมั่นในลมหายใจ การยอมตายเพื่อรักษาสัจจะจึงเป็นการบูชาคุณธรรมด้วยสิ่งสูงสุดคือชีวิต สาม การบำเพ็ญสัจจะบารมีในชีวิตประจำวัน เราทุกคนสามารถบำเพ็ญสัจจะบารมีได้ สัจจะตัวคำพูดคือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่คำจริง คำที่เป็นประโยชน์ สัจจะต่อหน้าที่ คือการปฏิบัติหน้าที่ของตน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือหน้าที่ในครอบครัว ด้วยความซื่อสัตย์และเต็มกำลังความสามารถ สัจจะต่อคุณธรรม คือการตั้งใจที่จะทำดี ละเว้นความชั่ว และพยายามรักษาความตั้งใจนั้นไว้ให้มั่นคง ไม่บิดพลิ้วไปตามอารมณ์ หรือผลประโยชน์เฉพาะหน้า การตั้งมั่นอยู่ในความจริงใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คือการสร้างเสาหลักอันมั่นคงให้แก่ชีวิต และเป็นการก้าวเดินตามรอยพระบาทของพระโพธิสัตว์เจ้าอย่างแท้จริง ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงบารมีข้อที่ แปด นั่นคือ อธิษฐานบารมี พลังแห่งความตั้งใจมั่น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร